โอ้ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ มาชวนพี่น้องชาวไทย
รับใช้ปวงชนเท่าเทียมทั่วไทย
เริ่มเดินไป พร้อม
มั่นใจประชาธิปัตย์
ค่ะขอสวัสดีนะคะพี่น้องที่อยู่สนามนี้นะคะแล้วกราบขอบคุณอย่างสูงนะคะที่ได้สละเวลามาเป็นกำลังใจให้ทั้งสามสิบสามเขตในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะและขออนุญาตสวัสดีไปยังพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครทุกๆเขตนะคะ มั่นใจในพรรคประชาธิปัตย์ได้แล้วนะคะตอนนี้ค่ะเพราะพรรคประชาธิปัตย์นั้นมีผู้ที่มีความรู้ความสามารถอย่างอีกมากมายมีประสบการณ์สามารถทำงานให้พี่น้องได้ทั้งกรุงเทพมหานครและทั้งประเทศพี่น้องคะมั่นใจในประชาธิปัตย์เลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรคทั่วทั้งกรุงเทพมหานครนะคะพี่น้องคะบอกต่อๆกันด้วยนะคะถ้าแค่นี้เราอาจไม่ชนะเขาบอกต่อๆเลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรคทั่วทั้งกรุงเทพมหานครนะคะพี่น้องกราบขอบคุณไว้ล่วงหน้าค่ะ